น้อมถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าปล่อยเจ้า เจ้าก็จงปล่อยข้า ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง ที่กล่าวมาแล้วไปให้หมด อย่าได้มีส่วนเหลือ ให้อยู่ดีมีสุข ตลอดอายุขัย ด้วยเดชแห่งบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย อยู่ดีมีสุข เฮงเฮงรวยรวย ฐานะสูงใหญ่ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุสาธุ
ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐีใกล้พระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลเทวดาตนหนึ่งเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วมีรัศมีอันงดงามยิ่งทำพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสวเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่งครั้นแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่าเทวดาและมนุษย์เป็นอันมากผู้หวังความสวัสดี ได้พากันคิดมงคลทั้งหลายขอพระองค์ได้โปรดตรัสอุดมมงคลพระผู้มีพระภาคตรัสพระคาถาตอบว่าการไม่คบคนพาลหนึ่ง การคบบัณฑิตหนึ่งการบูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลการอยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่งความเป็นผู้มีบุญอันทำไว้แล้วในการก่อนหนึ่งการตั้งตนไว้ชอบหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลพาหุสัจจะหนึ่งศิลปะหนึ่งวินัยที่ศึกษาดีแล้วหนึ่งวาจาสุภาษิตหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลการบำรุงมารดาบิดาหนึ่งการสงเคราะห์บุตรภรรยาหนึ่งการงานอันไม่อากูลหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลทานหนึ่งการประพฤติธรรมหนึ่งการสงเคราะห์ญาติหนึ่งกรรมอันไม่มีโทษหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคล การงดเว้นจากบาปหนึ่ง ความสำรวมจากการดื่มน้ำเมาหนึ่งความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลายหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคล ความเคารพหนึ่งความประพฤติถ่อมตนหนึ่งความสันโดษหนึ่งความกตัญญูหนึ่ง การฟังธรรมโดยการหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคล ความอดทนหนึ่ง ความเป็นผู้ว่าง่ายหนึ่งการได้เห็นสมณะทั้งหลายหนึ่งการสนทนาธรรมโดยการหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลความเพียรหนึ่งพรหมจรรย์หนึ่ง การเห็นอริยสัจหนึ่งการกระทำนิพพานให้แจ้งหนึ่งนี้เป็นอุดมมงคลจิตของผู้ใดอันโลกธรรมทั้งหลายถูกต้องแล้วย่อมไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศกปราศจากธุลีเป็นจิตเกษมนี้เป็นอุดมมงคล เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายทำมงคลเช่นนี้แล้วเป็นผู้ไม่ปราชัยในข้าศึกทุกหมู่เหล่าย่อมถึงความสวัสดีในที่ทุกสถานนี้เป็นอุดมมงคลของเทวดาและมนุษย์เหล่านั้นพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 17 ขุททกนิกายขุททกปาฐะธรรมบทอุทานอิติวุตตกะ สุตตนิบาตมงคลสูตรที่ 4